สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk นำเสนอรถเก๋งสวยๆนะคะทุกท่าน รุ่นนี้นะคะ แต่งซิ่งนี่เรียกยอดนิยมเลยนะคะทุกท่านเอาไปแต่งซิ่งก็ได้ไปเก็บสะสมก็ดีนะคะ กับรถ Honda Civic ตาโตค่ะเกียร์ออโต้นะคะ เป็นรถยนต์ปี 99 เล่มเอกสารมีครบค่ะ รถสามารถขับขี่ใช้งานกันได้ปกติ ทางไกลวิ่งได้นะคะ เครื่องยนต์ VTEC ด้วยค่ะทุกท่านประหยัดด้วยนะคะ ติดฟิล์มแล้วตลอดทั้งคันค่ะ แอร์เย็นน้ำมันล้วน สีมีตำหนิตามกาลเวลาและอายุของการใช้งานนะคะ เน้นไปตามสภาพนี้เลยค่ะ สนใจเข้าไปทดลองขับก่อนได้นะคะ ในราคา 39,000 บาทเท่านั้น รถอยู่ที่กรุงเทพมหานคร เขตหนองจอก มีเบอร์โทรศัพท์ผู้ขายอยู่ใต้คลิปค่ะ สามารถโทรนัดหมายวันเวลา หรือขอข้อมูลเพิ่มเติมโทรคุยโดยตรงได้เลยนะคะสำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ